คุณผู้ชมครับ มีภาพไม่กี่ภาพในโลกของ MotoGP ที่สามารถทำให้หัวใจของแฟนๆ ทั่วโลกหล่นไปอยู่ที่ตาตุ่มได้ แต่ภาพของมาร์ค มาร์เกซนอนกองอยู่บนบ่อกรวดที่อินโดนีเซีย มือข้างหนึ่งกุมไปที่หัวไหล่ คือหนึ่งในภาพเหล่านั้นอย่างไม่ต้องสงสัย เพียงไม่กี่สัปดาห์หลังจากภาพแห่งชัยชนะที่ญี่ปุ่น ซึ่งเป็นการจารึกประวัติศาสตร์คว้าแชมป์โลกสมัยที่ เก้า และเป็นแชมป์ครั้งแรกของเขากับดูคาติ ภาพแห่งความหวังกลับถูกแทนที่ด้วยความเจ็บปวดและความไม่แน่นอน ทุกอย่างดูเหมือนจะพังทลายลงในเสี้ยววินาที ในตอนแรกแฟนๆ ต่างถอนหายใจโล่งอกเมื่อมีข่าวว่าอาการบาดเจ็บครั้งนี้ไม่ต้องเข้ารับการผ่าตัด แต่ความจริงกลับเลวร้ายกว่าที่คิด เมื่อทีมแพทย์ตรวจพบว่าอาการบาดเจ็บที่หัวไหล่ขวานั้นมีภาวะไม่เสถียร ซึ่งหากปล่อยไว้อาจส่งผลกระทบระยะยาวต่ออาชีพของเขา ทำให้การขึ้นเขียงผ่าตัดกลายเป็นทางเลือกเดียวที่เหลืออยู่ ท่ามกลางข่าวร้ายนี้คำพูดของผู้จัดการส่วนตัวที่ว่าเขาจะกลับมาขี่รถแข่งได้เร็วๆนี้ เป็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์จริงหรือ หรือเป็นเพียงการปลอบใจที่สวนทางกับความจริงอันโหดร้าย การทำความเข้าใจลักษณะอาการบาดเจ็บของนักกีฬาระดับโลกนั้นมีความสำคัญอย่างยิ่ง เพราะมันไม่ได้ส่งผลแค่การแข่งขันสนามถัดไป แต่มันคือการเดิมพันอนาคตและเส้นทางอาชีพของพวกเขาทั้งหมด กรณีของมาร์เกซก็เช่นกัน อุบัติเหตุจากการชนกับมาโกเบเซคีในศึกอินโดนีเซียนกลางปรีส่งผลให้หัวไหล่ขวาของเขาเสียหายอย่างรุนแรง ในการวินิจฉัยครั้งแรก แพทย์ระบุว่ากระดูกโคราคอย ซึ่งทำหน้าที่เปรียบเสมือนสมอที่ยึดเส้นเอ็นในหัวไหล่ไว้ด้วยกันนั้นหัก และเอ็นยึดข้อต่อได้รับความเสียหาย แต่เนื่องจากในเบื้องต้นอาการบาดเจ็บยังดูมีเสถียรภาพ ทีมแพทย์จึงเลือกแนวทางการรักษาแบบประคับประคอง โดยหวังว่าร่างกายจะฟื้นฟูตัวเองได้ แต่จุดเปลี่ยนสำคัญก็มาถึงในการตรวจร่างกายอีก เจ็ด วันต่อมา เมื่อทีมแพทย์พบว่าบริเวณที่บาดเจ็บยังคงแสดงสัญญาณของการเคลื่อนไหวและไม่เสถียร นี่คือสัญญาณอันตรายที่ชี้บ่งว่าหากไม่รีบแก้ไข อาจเกิดปัญหาระยะยาวกับความแข็งแรงของหัวไหล่ได้ การผ่าตัดเพื่อซ่อมแซมเอ็นอะโครมิโอคลาวิคูลาจึงเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ ผลกระทบเบื้องต้นจากการตัดสินใจครั้งนี้ คือคำประกาศจากดูคาติที่ยืนยันว่าฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า ของมาร์ค มาร์เกซได้จบลงแล้ว เขาจะพลาดการแข่งขันทุกสนามที่เหลือ รวมทั้งการทดสอบหลังจบสนามที่บาเลนเซีย ซึ่งมีความสำคัญอย่างยิ่งยวด แม้สถานการณ์จะดูสิ้นหวัง แต่ท่ามกลางความมืดมิดก็ยังมีคำพูดที่จุดประกายความหวังจากคนใกล้ชิดที่สุดของเขา ในยามวิกฤตของผู้เป็นนักกีฬา ผู้จัดการส่วนตัวคือกระบอกเสียงสำคัญที่ส่งสารไปยังแฟนๆทั่วโลก และทุกคำพูดของพวกเขาย่อมมีความหมายซ่อนอยู่เสมอ ไฮเม่ มาร์ติเนส ผู้จัดการส่วนตัวของมาเกส ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ด้วยถ้อยคำที่เปี่ยมด้วยความหวัง ทุกอย่างกำลังดำเนินไปด้วยดี เราหวังว่าเขาจะกลับมาขี่รถแข่งได้เร็วๆนี้ คำพูดนี้สร้างความชื่นใจให้แฟนๆทั่วโลก แต่เมื่อมองลึกลงไปมันคือกลยุทธ์การสื่อสารเพื่อบริหารความคาดหวังอย่างมืออาชีพ เพราะในขณะเดียวกัน มาร์ติเนสก็ยอมรับว่าการฟื้นตัวเต็มรูปแบบอาจต้องใช้เวลาลากยาวไปจนถึงช่วงเริ่มต้นการทดสอบพรีซีซั่นของปี สองพันยี่สิบหก และการกลับมาขี่รถจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อทีมแพทย์อนุญาตเท่านั้น ซึ่งสอดคล้องกับคำเตือนของดรอังเคลชาเต้ที่ระบุว่าการกลับมาเร็วเกินไปอาจสร้างความเสียหายระยะยาว และเป็นอันตรายต่ออาชีพของเขาได้ คำว่าเร็วๆนี้จึงอาจเป็นเพียงกลยุทธ์การสื่อสารเพื่อรักษาขวัญกำลังใจ มากกว่าจะเป็นไทม์ไลน์การกลับสู่สนามแข่งจริง แล้วคุณล่ะครับ มองว่านี่คือการสื่อสารที่เปี่ยมความหวัง หรือเป็นเพียงการจัดการความคาดหวังที่สวนทางกับความจริง การตัดสินใจรอคอยอย่างอดทนนี้ไม่ได้เกิดขึ้นอย่างไร้เหตุผล แต่มันมาจากบทเรียนราคาแพงที่สุดในชีวิตของเขา อดีตที่เจ็บปวดมักเป็นครูที่ดีที่สุด โดยเฉพาะบทเรียนที่เกือบจะทำลายอาชีพของนักกีฬาลงทั้งเส้น สำหรับมาร์ค มาร์เกซ เหตุการณ์บาดเจ็บที่แขนในปี สองพันยี่สิบ คือฝันร้ายที่เขาไม่มีวันลืม การฟื้นกลับมาลงแข่งขันเร็วเกินไปในครั้งนั้น ส่งผลให้แขนของเขาพังยับเยิน และต้องพักรักษาตัวไปเกือบ สอง ปี มันได้เปลี่ยนเด็กระห่ำเป็นกระราชันผู้สุขุมอย่างแท้จริง ครั้งนี้แม้การเดิมพันจะสูง แต่เขากลับเลือกที่จะใจเย็น และเชื่อมั่นในกระบวนการทางการแพทย์ มากกว่าสัญชาตญาณนักสู้ของตัวเอง การกระทำที่เหมาะสมฉลาดและสอดคล้องที่สุด คือการเคารพเวลาทางชีวภาพของอาการบาดเจ็บ มาร์ค มาร์เกซได้กล่าวไว้ครับ การตัดสินใจนี้ได้รับการสนับสนุนอย่างเต็มที่จากผู้อำนวยการแพทย์ของ MotoGP ดรอังเคลชาเต้ ผู้ซึ่งยืนยันว่าการกลับมาเร็วเกินไปอาจสร้างความเสียหายระยะยาว และเป็นอันตรายต่ออาชีพของเขาได้ ซึ่งเป็นเสียงสะท้อนจากบทเรียนในปี สองพันยี่สิบ อย่างแท้จริง การตัดสินใจครั้งนี้แสดงถึงวุฒิภาวะ และการเรียนรู้จากความผิดพลาดครั้งใหญ่ เขายอมเสียเปรียบในระยะสั้นเพื่อปกป้องอนาคตในระยะยาว แต่การตัดสินใจเพื่อปกป้องอนาคตของตัวเอง กลับสร้างปัญหาใหญ่ให้กับทีม และอาจส่งผลกระทบต่อการชิงแชมป์โลกในยุคต่อไปอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ในโลกของ MotoGP การบาดเจ็บของนักบิดระดับท็อปไม่ได้ส่งผลกระทบแค่ตัวนักแข่ง แต่ยังสั่นสะเทือนไปยังแผนการพัฒนาและกลยุทธ์ของทีมผู้ผลิตทั้งหมด จีจี้ ดาลินยา ผู้จัดการทั่วไปของดูคาติคอเซ่ ได้ชี้ให้เห็นถึงปัญหาหลักที่เกิดขึ้นจากการบาดเจ็บครั้งนี้ ซึ่งเป็นฝันร้ายทางกลยุทธ์อย่างแท้จริง แผนเดิมของดูคาติคือ การใช้การแข่งขันที่เหลือของปี สองพันยี่สิบห้า ให้กับมาร์ค มาร์เกซ ซึ่งเป็นแชมป์โลกและเป็นนักบิดหลักในการพัฒนา ทดสอบชิ้นส่วนสำหรับรถแข่งปี สองพันยี่สิบหก โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เมื่อทีมไม่สามารถพึ่งพาเปโก้บันยายาในภารกิจนี้ได้เต็มที่นัก เนื่องจากฟอร์มที่ไม่สม่ำเสมอ แต่แผนทั้งหมดกลับต้องพังทลายลง การนอนความเสียหายที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคือการที่มาร์เกซจะพลาดการทดสอบที่บาเลนเซีย ซึ่งเป็นโอกาสแรกที่นักบิดจะได้สัมผัสรถต้นแบบสำหรับปี สองพันยี่สิบหก การพลาดครั้งนี้เปรียบเสมือนการลงแข่งฟอร์มูล่าวันโดยที่ไม่เคยซ้อมขับ ทำให้เขาต้องเริ่มต้นฤดูกาล สองพันยี่สิบหก ตามหลังคู่แข่งไปหนึ่งก้าวใหญ่ ยิ่งไปกว่านั้นการสะดุดล้มในการพัฒนาสำหรับปี สองพันยี่สิบหก อาจยังมีผลกระทบต่อเนื่องไปถึงการเตรียมความพร้อมสำหรับยุคใหม่ของ MotoGP ในปี สองพันยี่สิบเจ็ด ซึ่งจะมีการปฏิวัติรถกฎใหม่ใหญ่ ทั้งการลดขนาดเครื่องยนต์เหลือ แปดร้อยห้าสิบ ซีซี การจำกัดด้านอากาศยศาสตร์ และการแบนอุปกรณ์ปรับความสูง การเสียสมาธิและทรัพยากรไปกับการไล่ตามคู่แข่งในปี สองพันยี่สิบหก อาจทำให้ดูคาติเสียเปรียบในระยะยาว การพักฟื้นของมาร์ค มาร์เกซจึงไม่ใช่แค่การต่อสู้กับเวลาของเขาเพียงคนเดียว แต่เป็นการต่อสู้ที่ส่งผลกระทบโดยตรงต่อความพร้อมของดูคาติ ในการป้องกันบัลลังก์แชมป์โลกในอีกไม่กี่ปีข้างหน้า สถานการณ์ของมาร์ค มาร์เกซในตอนนี้เต็มไปด้วยความขัดแย้ง ข่าวดีเรื่องการฟื้นตัวที่ดำเนินไปในทิศทางที่ถูกต้อง ถูกบดบังด้วยความจริงที่ว่าเขากำลังเสียเปรียบในการพัฒนารถแข่งสำหรับอนาคตอย่างมหาศาล นี่คือการเดิมพันที่สำคัญที่สุดครั้งหนึ่งในอาชีพของเขา ที่ต้องเลือกระหว่างการกลับมา เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์พร้อมความเสี่ยง กับการกลับมา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์แม้จะต้องเริ่มต้นตามหลังคู่แข่ง เขาเลือกอย่างหลัง โดยใช้บทเรียนที่เจ็บปวดที่สุดในอดีตเป็นเครื่องนำทาง แต่การตัดสินใจครั้งนี้จะส่งผลต่อมรดกของเขาอย่างไร มีแต่เวลาเท่านั้นที่จะให้คำตอบได้ แล้วคุณล่ะครับ คิดว่าการตัดสินใจที่สุขุมของมาร์คในครั้งนี้ถูกต้องหรือไม่ และการพลาดการทดสอบครั้งประวัติศาสตร์นี้ จะส่งผลต่อโอกาสในการคว้าแชมป์โลกสมัยที่ สิบ ของเขามากน้อยแค่ไหน ร่วมคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยครับ